เซนเตอร์ของ Sparkle ครั้งนี้นะคะน้องหลิง
ค่ะ ดีใจมากที่ได้เป็นครอบครัวของ Sparkle ค่ะ ก็ขอฝาก
อ่า
Sparkle ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ พร้อมพรีเซนเตอร์ค่ะ
อ่า
ใช่
ส่วนตัวเราเป็นคนให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องช่องปากอะไรมากน้อยแค่ไหนยังไงคะ
ส่วนตัวให้ความสำคัญมากค่ะ คือจริง ๆ หลิงเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะดูแลตัวเอง แล้วก็ความสะอาดกับความ เขาเรียกว่าอะไรอะ ความสะอาดของตัวด้วย แล้วก็ช่องปากด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลิงรู้สึกว่าแต่ละวันหลิงแบบเจอคนเยอะมาก อย่างสัมภาษณ์สื่อ อะไรอย่างเงี้ย เจอพี่ ๆ เยอะมาก แล้วถ้า ถ้าเรามีกลิ่นปากหรือว่า หรือว่ามีคราบ อะไรอย่างเงี้ย หลิงก็จะไม่มั่นใจ
อ่า
ซึ่ง Sparkle ทำให้ ทำให้กลิ่นปากของหลิงสดชื่น ขาว มีรอยยิ้มที่มั่นใจได้ สุขภาพช่องปากแข็งแรง หลิงก็มั่นใจในการสัมภาษณ์สื่อครั้งนี้
อ่า
และตลอดไปค่ะ
หลิงหลิงทีนี้มันมันมีหลายกลิ่นเราชอบ
จริงๆคน
ค่ะ
กลิ่นไหนมากที่สุดเออรสชาติไหนมากที่สุด
ค่ะจริง
อ่า
ๆ Sparkle เขาออกมาแบบหลายรส เขาเรียกว่าหลายกลิ่น
อะไร
หลายกลิ่น แล้วก็มีหลาย เขาเรียกว่าหลายจุดประสงค์นะคะให้เลือกเหมาะกับ
อ่าใช่
สไตล์ที่ไม่เหมือนกัน เขาเรียกว่าอะไร คนใช้ชีวิตสไตล์ไม่เหมือนกัน
อ่าฮะ
ใช่อย่างหลิงก็จะใช้ชอบ
อืม
หลิงชอบ อ่า สูตรออกใหม่ล่าสุดค่ะ เป็น Sparkle Natural Propolis นะคะ แล้วหลิงก็จะใช้คู่กับ อย่างหลิงเป็นคนที่ชอบกินกาแฟก่อนออกกำลังกาย
อ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะ พอกินกาแฟเสร็จหลิงก็จะใช้ตัว Coffee ค่ะ เพื่อที่จะลด อ่า คราบพลัค
ค่ะ
แล้วก็ลดกลิ่นปากจากกาแฟด้วย ชากาแฟด้วยค่ะ
มีแนะนำให้คนอื่นใช้ตามเราบ้างไหม
มีค่ะ อย่าง ถ้า ถ้าใครที่แบบไม่รู้จะเลือกอะไรก็ง่าย ๆ เลย รส รสแบบออริจินัลช่วยฟันขาว
อ่า
แล้วก็ช่วยกลิ่น เขาเรียกว่าหายใจสดชื่น ช่องปากสะอาดค่ะ แล้วก็ขาวด้วย
อ่ะให้ฝากอีกทีเลยค่ะสำหรับ Sparkle ที่เราเป็นพรีเซนเตอร์
ค่ะ ค่ะ ก็ขอฝาก Sparkle อีกครั้งนะคะ มีหลายรสหลายกลิ่นให้เลือกเลยนะคะ ก็ เอ่อ สามารถไปเลือกตามสไตล์ที่ตัวเองชอบนะคะ ให้ Sparkle ดูแลสุขภาพช่องปากให้คุณนะคะ ฝากด้วยค่ะ
อ่ะล่าสุดเห็นว่าเพิ่งกลับจาก fan meet ที่สิงคโปร์มา
ใช่ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
โอ้ เป็นครั้งแรกของหลิงออมนะคะ ที่ไปจะแฟนมีตที่สิงคโปร์ แล้วก็เป็นครั้งแรกของเราด้วยที่ไปเที่ยวสิงคโปร์
อ่าฮะ อ๋อเหรอ
ใช่ ซึ่งหลิงรู้สึกประทับใจเมืองสิงคโปร์มาก แล้วก็แฟน ๆ สิงคโปร์ที่ให้ต้อนรับอย่างอบอุ่นค่ะ
อ่าฮะ react ของแฟนๆที่นู่นเขาต่างจากชาติอื่นยังไงบ้างดีกว่า
ใช่ ต่างจากชาติอื่นเหรอ อืม จริง ๆ เขาก็ดูมีความสุขกันทุกที่นะคะ
อา
ใช่ สิงคโปร์ก็เช่นกันค่ะ แล้วก็ เอ่อ คือด้วยที่ว่าเป็นครั้งแรกของเราที่ ที่ไปสิงคโปร์ด้วย แล้วแฟน ๆ สิงคโปร์ก็ดูแบบ เฮ้ย มาสักทีได้เจอแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อาเหมือนเขารอนานแล้ว อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ?
ใช่ก็ดูดีใจเป็นพิเศษ
อืมหลายคนก็แซวบอกว่า
ค่ะ
คนชาวสิงคโปร์เป็นผู้ประสบภัยเลย เพราะว่าเราไปสร้างโมเมนต์ให้เขาเขินจนตัวบิด อะไรอย่างงี้
จริงเหรอ
<chuckles> อะไรมันจะหวานขนาดนั้น
ก็ ก็ ก็ปกตินะ ไม่ได้ ไม่ได้เป็นหวานเป็นพิเศษ ก็ ก็ปกติตามหลิงออมเลย ตามสไตล์หลิงออมที่เล่นอยู่บนเวทีใช้ชีวิตปกติ
อืม
เล่นปกติ พูดคุยปกติเลยค่ะ
อา
ใช่
คือที่สิงคโปร์คุณงอแงมากเพราะว่าโปรตีนหายเหรอคะ เกิดอะไรขึ้นคะ
<sighs> โปรตีนหาย คือไม่ใช่อะไรหรอก ถ้า คือจริง ๆ โปรตีนหายมันไม่ได้เป็นเรื่องเสียใจ แต่ว่าความ คือมัน หลิงมีความตั้งใจมากที่ก่อนหน้าเนี้ยหลิงตั้งใจสะกดจิตตัวเองไว้แล้ว พรุ่งนี้ต้องหยิบโปรตีนเข้าไปในกระเป๋าเดินทาง
เออ
เสร็จปุ๊บ ก่อนออกจากโรงแรมอะ หลิงก็จะสะกดจิตตัวเองว่า หลิงอะต้องกินโปรตีนคืนนี้ เพราะว่าคือช่วงนี้หลิงกินเยอะมาก
อะฮะ
กินเยอะมากจริง ๆอย่างเมื่อวานหลิงก็กินอาหาร
อา
อาหารบนเครื่อง แล้วก็
อา
กินไอติม สอง ถ้วย แล้วก็กินชาบู ชาบูเสร็จหลิงก็กินทุเรียนอีก
โอ้โฮ
อะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่กินโปรตีนอะหลิงจะกินเยอะมาก
เออ
ก็เลยหลิงก็ตั้งใจไว้ว่าแบบ เออ กินมื้อนี้เสร็จปุ๊บ ตอนเย็นกินแค่โปรตีน จบ
อา
ฉันจะ ฉันจะควบคุมตัวเอง
อา
สรุปมันหายค่ะทุกคน มันก็เลยกลายเป็นว่าแบบมันเป็นเรื่องใหญ่
อืม
ทุกคนก็เลยกลายเป็นว่า เออ ช่วยกันหาโปรตีนของ ของหลิงหลิงคองค่ะ แต่ว่าจริง ๆ ไม่มีอะไรหรอก เรา สุดท้ายเราก็ไปกินโจ๊กกบ
อ๋อ
ของขึ้นชื่อของสิงคโปร์
มันแทนกันได้เหรอลูก
มันก็
<laughs>
<chuckles> มันไม่ได้ มันแทนไม่ได้ แต่ว่า แต่ว่ามันก็ไม่มีวิธี คือ คือการที่กินโปรตีนของหลิง เพราะควบคุมอาหาร อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่อันนี้ก็แบบ ด้วยที่ว่าเราแฟนมีตแล้วเราต้องใช้พลังเยอะ อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบ
อ๋อ
เออ ไปกินจก โจ๊กกบ
เออ
หลังจากนั้นหลิงก็ใช้ Sparkle แปรงฟันก็เลยขาวสะอาดใส
โอ้โฮ คน
อันอันนี้คือเคล็ดลับการดูแลของนางฟ้าใช่ไหมคะ
เรื่องกินโปรตีน
ของ
อย่างเงี้ยเหรอเป็น
ล ใช่ คือด้วยที่ว่าเรา เราเล่นเวตด้วยแหละ กล้ามเนื้อของเราสำคัญ
อา
ก็เลยแบบ เออ ต้องกินโปรตีน ใช่ค่ะ
เห็นกระแสที่คนไปแซวเยอะไหมว่า โอ้ นี่คือสีหน้าของคนที่โปรตีนหาย อะไรอย่างงี้ <chuckles>
แล้วหลิงหลังจากที่เหมือนทุกคนก็งอ แบบหมายถึงว่าทุกคนก็
เออ
ก็เอาโปรตีนมาให้เลือก อะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ยจริงเหรอ?
แต่ แต่หลิงเป็นคนที่ถ้า ถ้าต้องกินอะ ต้องกินอันที่หลิงเลือกอะไรอย่างเงี้ย
อา
สมมุติอยากกินก๋วยเตี๋ยว ก็คืออยากกินก๋วยเตี๋ยวเจ้านี้ เออ ก็เลยพอ พอเขาถ่ายอัดไว้อะ แล้วหลิงกลับไปดูหลิงก็เขิน
อา
น่าอายมาก เลย
ไม่ แต่น่ารักจะตายอา
ดูงอแงใช่ค่ะ
คือมัน มันเหมือนกับว่าจะ จะกลับมาใช้ชีวิตได้ ได้ค่อนข้างปกติอย่างเดิมไหมคะ หรือว่ายังมีนิดหนึ่งที่ยังต้องแบบระมัดระวังหรือระแวงอยู่ อะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็เกือบปกตินะคะ แต่ว่าอย่าง อืม อย่างสมมุติไปที่เยอะ ๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็จะ
อา
ก็จะอาจจะระวังหน่อย ใช่ แต่ตอนนี้ก็คือจริง ๆ ก็เกือบปกติเลยค่ะ
อืม ให้กำลังใจพอไปเจอกันให้กำลังใจกันยังไงบ้างเพราะว่าแน่นอนว่าอ่ะโอเคอาจจะสบายใจขึ้นแล้วแหละแต่พออยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยให้กำลังใจกันยังไงบ้าง
ให้กำลังใจกันยังไงบ้างเหรอ จริง ๆ เราก็คือ จริง ๆ เราก็คือพยายามไม่เน้นเรื่องนี้แหละ หมายถึงว่าเราก็ใช้ชีวิตปกติ แล้วก็คอย คอยคุยกัน คอยเล่นกัน อะไรอย่างเงี้ย ให้ ให้เรื่องนี้หายไปจาก
อืม
จาก
เท่าเท่าที่เราดูน้องออมก็ยังมีความกังวลอะไรอยู่เนาะ เท่าที่เราเห็น
จริง ๆเท่าที่เราเห็นน้องออมก็เกือบปกติแล้วนะคะใช่
อ่ายิ้มได้แล้วสดใสได้แล้ว
ยิ้มได้สดใสเหมือนน้องออมสดใสปกติเลยค่ะ
หรือเพราะว่าอยู่ข้างพี่หลิงน้องออมก็เลยสดใสได้เหรอหรือเปล่า
เปล่า เขา เขาเป็นคนสดใสน่ารักอยู่แล้วค่ะ
อ่า
ใช่
เฮ้ย
ไม่ไม่ชอบให้น้องแต่งเซ็กซี่
ครับผม เปล่า แค่กดไม่ลง <chuckles> แต่ว่าคือน้องแต่งเซกซีก็ย่อม ย ย่อมได้อยู่แล้ว
อ่า
ใช่ค่ะ ย่อมได้ ๆ ไม่ห้ามครับ
อ่ะโอเคค่ะ
ครับ ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะลูก
ครับ
ตายแล้วกดไม่ลงชอบตรงนี้แหละโอเคมาตรงนี้นะลูกหนึ่งสองสาม
กดไม่ลงจริง
จะแทงฉันแล้ว
เธอฉันขอรูปเดี๋ยวให้น้องแบบ
ๆครับ
ขยับไปนี้อ่ะ
ขยับไปข้างหลัง
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ อ่ะลิงขยับ โอเคค่ะหนึ่งสองสามเปลี่ยนแอคนิดนึงค่ะเปลี่ยนแอคพี่หน่อยไม่ไปเลย แค่หนึ่งสอง
หลิงมองกล้องพี่หน่อยนะลูกตอนนี้นะคะ